สวัสดีค่ะ วันนี้ปออยู่ที่Nitoriนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ปอจะพาทุกคนไปดูโซฟานะคะนำเข้าจากญี่ปุ่น รุ่นไหนขายดี แล้วก็รุ่นไหนเป็นรุ่นใหม่ ไปดูกันค่ะ การเลือกซื้อโซฟานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาหนึ่งที่นั่งหรือโซฟาขนาดใหญ่หลายที่นั่งก็จะมีวิธีการเลือกคล้ายๆกันนะคะ นั่นก็คือเราต้องเริ่มวัดขนาดพื้นที่จุดที่เราจะวางโซฟาก่อนค่ะ ดูความเหมาะสมค่ะว่าเป็น L shape I shape หรือว่า U shape ดี ที่สำคัญนะคะ เราต้องเลือกสไตล์ที่เราชอบ จะได้เป็นโซฟาตัวโปรดให้เราได้ในทุกๆวันค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของรูปทรง texture และก็สีของโซฟาสามารถช่วยเพิ่ม mood and tone ให้กับห้องได้เป็นอย่างดีนะคะ วันนี้เราพามาดูโซฟาปรับระดับไฟฟ้าของNitoriค่ะ มีทั้งแบบ 1 ที่นั่งไปจนถึง 3 ที่นั่งเลยนะคะ เริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยค่ะ ตัวนี้จะชื่อว่ารุ่น n b i r i w a เป็นตัวที่ขายดีของเขา แล้วก็อันนี้เป็นโซฟาหนังแท้ ตัวที่ปอนั่งอยู่เนี่ยเป็นสีใหม่ของเขาเลยนะคะ รุ่นนี้มีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน สีน้ำตาลกลาง สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีครีมค่ะ ตัวหนังจะมีความนุ่มแล้วก็มีความแน่น ใครที่ชอบโซฟาแบบพอดีตัวน่าจะชอบตัวนี้ค่ะ สามารถปรับเอนได้ทั้งในส่วนของที่วางขาแล้วก็พนักพิง แล้วก็มีช่องเสียบ USB มาให้ 1 จุดนะคะ ไม่ต้องต่อปลั๊กให้ยุ่งยากเลยค่ะ ตัวถัดมานะคะ น่าจะถูกใจสายมินิมอลแน่นอนค่ะ โดยชื่อรุ่นก็เป็น n b i r i w a เหมือนกัน แต่เป็นแบบ 3 ที่นั่งค่ะ ตัวกลางเนี่ยจะปรับเอนอะไรไม่ได้นะคะ แต่สามารถพับลงมาเป็นที่วางแก้วน้ำได้ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ 2 จุดตรงกลาง แล้วก็ยังรองรับการชาร์จแบบ wireless ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็นั่งสบายเหมือนกันค่ะ แถมยังนั่งได้หลายคนด้วย ให้ความรู้สึกเหมือนเก้าอี้โรงหนังเลยนะคะ ตัวนี้ ใครทำห้องดูหนังที่บ้านแนะนำค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโซฟาปรับเอนไฟฟ้า 3 ที่นั่งค่ะ ที่สามารถถอดแยกออกจากกันได้เป็น 1 ที่นั่งก็ได้ สะดวกมากเลยนะคะ ตัวนี้จะชื่อรุ่น N Hero นะคะ ตัวนี้จะเป็นหนังแท้เหมือนกัน ถือว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดของNitoriเลยก็ว่าได้นะคะ มีช่องเสียบ USB มาให้ 1 จุด แล้วก็รุ่นนี้สามารถเลือกประเภทหนังและสีได้ตามความชอบเลยค่ะ หนังมีให้เลือกทั้งหมด 3 ประเภทนะคะสำหรับตัวโชว์ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น SK ค่ะ วัสดุหนังแท้จะมีความนุ่มมีความละมุน การเคลือบผิวของเขาก็จะเป็นเคลือบแบบบางๆทำให้รู้สึกถึงผิวสัมผัสของผิวธรรมชาติได้แบบดีทีเดียวเลยค่ะแล้วถ้าใครอยากได้โซฟาแบบ 3 ที่นั่งที่สามารถปรับเอนได้ทุกที่นั่งก็ต้องตัวนี้เลยนะคะ รุ่นนี้จะสามารถปรับระดับของตัวกลางได้ แต่ตัวปรับจะอยู่ตรงซอกที่นั่งนะคะ อาจจะต้องคลำหาปุ่มกันนิดนึงค่ะสำหรับตัวนี้สีน่ารักมากเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ของเขาเลยค่ะ ตอนนั่งสัมผัสเขาก็จะไม่ได้ยวบหรือว่าแข็งจนเกินไป จะมีความนั่งสบายๆ แถมยังสามารถปรับเอนในส่วนของที่พักขาแล้วก็พนักพิงได้ ดีไซน์ตัวนี้ก็จะมีความเป็นโมเดิร์น โดยส่วนตัวคิดว่าถ้าเอาไปวางไว้ในห้องสไตล์ไหนก็ดูดีค่ะ และถ้าใครอยากได้ราคาย่อมเยาลงมาหน่อย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เหมือนเก้าอี้สำนักงานเลยค่ะ สามารถปรับเอนได้สุดเหมือนกัน แล้วก็ยังสามารถปรับตรงส่วนหัวได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญสามารถหมุนได้ด้วย เอาไปวางเป็นเก้าอี้ทำงานได้เลยค่ะตัวนี้ สำหรับโซฟาของNitoriนะคะ เขาไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคนที่ร้านเขามีให้เลือกมากมายเลยค่ะ หลากหลายขนาดหลากหลายรูปแบบเลย ถ้าเราชอบโซฟาทรงนี้ เราก็สามารถเลือก texture แล้วก็มีสีที่เอามา match กับโซฟาของเราได้แบบ custom เลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ใครที่ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านที่Nitoriนะคะ จะบอกได้ว่าเขามีสินค้าที่ลดราคาแล้วก็โปรโมชั่นเยอะมากมาย อย่าลืมไปช็อปกันนะคะทุกคน